เขาคือนักเตะที่เก่งกว่าครึ่งทีม แต่กลับถูกดองเป็นผักนานนับปี จากจอมทัพที่เคยเป็นหัวใจของอาร์เซนอลสู่การนั่งดูเพื่อนเล่นยาวๆแบบไม่รู้เหตุผล นี่คือนักเตะหรือว่าผู้ชมกันแน่ มาพบกันใน niCH X Sports ปี 2013 ครับ โอซิลย้ายจากเรอัลมาดริดมาที่อาร์เซนอลโดยค่าตัวเกือบ 50 ล้านปอนด์ ตอนนั้นแฟนบอลลอนดอนแทบจะกรี๊ดแตกครับ เพราะทุกคนเชื่อว่าโอซิลคือจิ๊กซอว์ที่หายไปของเวนเกอร์ ปีแรกเขาจัดโชว์แบบเต็มที่ครับ ทั้งจ่ายบอล สร้างสรรค์เกม พาทีมคว้า FA คัพครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปี ทำให้กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทันที แต่หลังจากนั้นเส้นทางเริ่มซับซ้อน อาร์เซนเวนเกอร์ออกจากทีม ระบบการเล่นเลยเปลี่ยนใหม่ โอซิลกลายเป็นคนที่ไม่เข้ากับแผนซะงั้น เรื่องมันยิ่งหนักขึ้น เพราะว่าปี 2019 ถึง 2020 โอซิลได้โพสต์โซเชียลเรื่องชาวอุยกูร์ในจีน เรียกร้องให้โลกช่วยเหลือชาวมุสลิมที่ถูกกักขัง โพสต์เดียวครับ มันทำให้ทุกอย่างจากหน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือโดยทันที ชื่อเขาถูกลบออกจากเกมฟีฟ่าออนไลน์ในจีน อาร์เซนอลเองก็แถลงว่าความคิดเห็นนั้นเป็นของส่วนตัวไม่เกี่ยวกับสโมสร และสุดท้ายเขาถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่โดยไม่มีคำอธิบายชัดเจน ในช่วงเวลานั้นเขาก็ยังฟิตยังคงซ้อมปกติ แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงสนาม แม้แต่ในตอนที่ทีมถ่ายรูปหมู่ เขาก็ไม่ได้อยู่ในเฟรมด้วย สื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครตอบได้แบบชัดเจน ส่วนโอซิลก็ได้แค่พูดสั้นๆว่า ผมยังรักสโมสรครับ และพร้อมช่วยทีมเสมอ แต่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย นี่คือช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตค้าแข้งของเขาครับ จากฮีโร่ของแฟนบอลกลายเป็นคนที่ถูกลืม สุดท้ายตลาดนักเตะเดือนมกราคมปี 2021 โอซิลตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับเฟเนบาเช่ โดยไม่แม้แต่จะได้บอกลาแฟนบอลในสนามเอมิเรตสเตเดียม เมซุตโอซิลเขาไม่ได้หายไปเพราะแก่หรือหมดไฟ แต่เพราะโลกฟุตบอลในวันนี้ มันสอนเราว่าบางครั้งการพูดในสิ่งที่คุณเชื่อ มันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมติดตามช่อง niCH X Sports ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ